ปัญญาเกี่ยวกับเรื่องของมรรคจิตสี่เกิดขึ้นมา เราไปดึงเอาในปริเฉทที่เจ็ดนะคะ ในเรื่องของโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดมาก่อนนะ สติปัฏฐานสี่ สมปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด
สี่ก็เจ็ด
องค์มรรคแปด อันนี้คือองค์แห่งการตรัสรู้ องค์แห่งการตรัสรู้มีอยู่สามสิบเจ็ด นับตัวเลขนี่ได้สามเจ็ดหรือเปล่าคะเนี่ย
สี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบเจ็ดแปดสิบแปด
ครบไหมฮะ
เจ็ดสิบแปดสิบแปดสามสิบสอง
สามเจ็ดนะ
สามสิบเจ็ดพอดีครับ
เออ นี่แหละค่ะ นะ ทีนี้อาจารย์จะนำเอาสติปัฏฐานสี่เนี่ยนะ สติปัฏฐานสี่ก็มีกายใช่ไหม กาย เวทนา
จิตธรรม
จิต แล้วก็
ธรรม
ธรรม
ครับ
นะ สมปัฏฐานสี่ก็คือในส่วนของการละนะ
ครับ
ละสอง อ่า ละสอง แล้วก็เจริญสอง
ครับ
นี่สรุป สรุปออกมาเป็นละสอง เจริญสอง อิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะ วิริยะ จิตตะ วีมังสา อ่า อินทรีย์ห้าก็คือ อินทรีย์ห้าพละห้าเหมือนกันนะ
ครับ
อินทรีย์ห้าพละห้าคือศรัทธา ศรัทธาวิริยะ สติ สมาธิ แล้วก็ปัญญา โพชฌงค์เจ็ดนี่มีสติปัญญา วิริยะ สติ สัมโพชฌงค์ วิริยะสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ อ่า ปัสสัทธิมีค่ะ สติมีโพชฌังคาจตถาปเรสมาธิเอกคตา
ยะ
โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิ โพชฌังคาจตถาปเรสมาสมาธิอุเบกขา สเตเตสัพพทัสสินามุนินาสมทัคคาตา อ่า นี่ไง โพชฌังโคสติสังขาโตธัมมานัง
สติ ติสังโฆ ธรรมะ ธรรมาวิริยะ
วิจโย วิริยะ
ครับ
ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีติปัสสัทธิ อ่า ปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเรสมาธิเปก
อาทิและอุเบกขา
สมาธิเปกขะโพชฌังคา วิยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคาจตถาปเร องค์มรรคแปดนี่ องค์มรรคมีองค์แปดมีอะไรบ้างนะ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา วิรติสามใช่ไหมคะ สัมมากัมมันตะชีวะ
สติ
วายามะวิยะนะ
กัมมันตะวาจามะ
วิริยะ สติ
สมาธิ
แล้วก็หัวใจที่ทำจะทำให้เกิดปัญญาละกิเลสได้ นะคะ ก็คือโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตธรรม กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน
ครับ
เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐานจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะคะ สมปัฏฐานสี่เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของการที่บาปอกุศลมีสองอย่างใช่ไหมคะ
ครับ
บาปอกุศลที่ เคยเคยเกิดแล้ว
ครับ
ก็พยายามละไอ้ที่ยังไม่เกิดก็อย่าให้เขาเกิด
ครับ
ความพยายามนี่คือวิริยะใช่ไหมคะ
ครับ
อ่าพยายามละอกุศลสองแบบ
ครับ
อืมที่เคยเกิดแล้วกับยังไม่เคยเกิดแล้วก็ บุญที่เกิดขึ้นแล้ว
เกิดแล้วให้งอกงาม
แล้วก็บุญที่เกิดแล้วให้เจริญใช่ไหมคะ
ใช่ครับเจริญไป
ก็เหมือนกับว่าละสองเจริญสองเนาะ
ใช่ครับ
เออว่าโดยรวมเลยรวบๆเลย อิทธิบาทมีสี่
ฉันทะ
อิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะวิริยะจิตตะวีมังสะ
จิตตวิมังสา
ก็คือจริงๆแล้วฉันทิฏฐิบาทจำชื่อได้ไหมคะ
ครับ
ฉันทิฏฐิบาทวิริยิทธิบาทจิตติทิบาทวีมังสิทธิบาท
ครับ
เป็นอิทธิบาท อินทรีย์กับพละเนี่ยชื่อเขาเหมือนกัน แต่ว่าพลังเขาต่างกันนะ
ครับ
อินทรีย์ก็คือความเป็นใหญ่พละนี่ก็คือมีพลัง มีกำลังมากแล้วก็หนุนใช่ไหมมีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา
ครับ อ๋อ
หมายความว่าตอนนั้นน่ะศรัทธาเป็นสัทธินทรีย์เป็นอินทรีย์ก่อน
ศรัทธา ศรัทธาต้อง
เป็นใหญ่ก่อน
ครับ ศรัทธา
หลังจากที่เขาเป็นใหญ่เสร็จแล้วเขาก็มีพลัง
ใช่ครับ
เข้าใจใช่ไหมคะ
เข้าใจครับ
ถ้าอันไหนไม่ใหญ่ก็พลังก็ไม่มี
ครับ
เหมือนคนเลยเนาะเออคนที่จะมีพลังมีอำนาจได้ก็ต้องเป็นใหญ่ก่อน
อืม ใช่ครับ
เหมือนกันค่ะ อิยะก็คือวิริยินทรีย์ ความขยันต้องเป็นใหญ่ก่อน
ครับ
ความขยันจึงมีพลังก็เรียกพละใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
พละคือความตั้งมั่นนะ มันเป็นความตั้งมั่นพละเนี่ยนะคือมันเหมือนกับไม่หวั่นไหวอะมีพลังแล้วไม่หวั่นไหว ก็คนมีอำนาจไปทำอะไรเขาโค่นเขาง่ายๆไม่ได้อย่างเงี้ย
ครับ
เออมันไม่หวั่นไหว ที่ไม่หวั่นไหวเพราะอำนาจบาดใหญ่ของเขาเยอะใช่ไหมคะเหมือนกันค่ะเนี่ยนะวิริยะสติก็คือก่อนหน้านั้นเป็นเป็นใหญ่เป็นอินทรีย์
ครับ
สติอินทรีย์เป็นใหญ่ หลังจากนั้นสติเขาก็ตั้งมั่นก็คือเป็นพละมีกำลังขึ้นมา สมาธิต่อก่อนหน้านั้นเป็นสมาธินทรีย์ใช่ไหมคะเป็นอินทรีย์สมาธิความตั้งมั่นใช่ไหมคะ เป็นความตั้งมั่นนะเป็นความสงบใช่ไหมคะสมาธิอะ
ครับ
สงบตั้งมั่นที่เป็นเอกคตาใช่ไหมคะอ่าใช้คำว่าสงบอ่ะตอนนั้นเนี่ยใหญ่ในความสงบ สุดท้ายความสงบเนี่ยไม่ได้ใหญ่อย่างเดียวละตั้งมั่นที่เป็นแบบมีพลัง สมาธิคือเอกคตาที่มันมีพลังเนี่ยเรานึกถึงนะ พลังของคณิกาสมาธิ พลังของอุปจารสมาธิจำได้ไหมพลังของอัปปนาสมาธิจำได้เนาะ
ครับ
เนี่ยเขามีพลังขึ้นมาอย่างเงี้ยก่อนหน้านั้นเขาเป็นใหญ่ใหญ่เสร็จแล้วเขาก็มีอำนาจ ก็เหมือนกับว่าตั้งมั่นได้ดีมาก อืมมั่นคง ปัญญาเป็นอินทรีย์ใช่ไหมคะปัญญาเคยเป็นใหญ่มาก่อน ปัญญาเป็นอินทรีย์มาก่อนเป็นใหญ่ ในเมื่อเขาเป็นใหญ่ปั๊บเนี่ยอีกไม่เท่าไหร่เขาใกล้ก็กลายเป็นผู้ที่ปัญญาที่ตั้งมั่นปัญญาที่ไม่คลอนแคลน นะคะปัญญาที่ตั้งมั่นไม่คลอนแคลนเนี่ยมุ่งหมายถึงปัญญาที่สามารถละกิเลสได้ เพราะหมวดนี้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดนี่นะถ้าว่าโดยปัญญาเนี่ยปัญญามาในรูปแบบของการที่จะต้องละกิเลสนะ
ครับ
ถามว่าการทำสมถะเนี่ยมีอินทรีย์ห้าพละห้าไหมมี ถ้าไม่มีอินทรีย์ไม่มีพละห้า ไม่มีศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยสมาธิขั้นอัปปนาสมาธิอธิกมิกับฌานอะที่เราเรียนไปอะอันนั้นก็เกิดยากนะ ถ้าหากว่าไม่มีชุดนี้นะอินทรีย์ห้าพละห้ามาช่วยนะ เกิดยากเลยสมาธิที่เป็นอัปปนานะ ถ้าเรายกปัญญามา สภาวะเดียว
ครับ
นะเราดูนะว่าโพชฌงค์เจ็ดก็มี
ปัญญา
มีปัญญาด้วยสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์วิริยะสัมโพชฌงค์สมาธิสัมโพชฌงค์อุเบกขาสัมโพชฌงค์ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ปิติสัมโพชฌงค์เข้าใจใช่ไหมคะ
ครับ
โพชฌงค์ทั้งหมดเหล่านี้องค์แห่งการตรัสรู้เนี่ย ถามว่าเขามาตอนไหนโอ้มีพลังมากละการการทำงานของนามจิตนามเจตสิกนะไล่องค์มรรคแปดเมื่อทุกอย่างถึงพร้อมแล้วองค์มรรคเขาจะต้องสมังคีกัน เคยได้ยินคำว่ามัคคสมังคีใช่ไหมคะ
ครับ
องค์มรรคเขาก็มาสามัคคีกัน อ่ะทีนี้ให้สังเกตอีกดูปัญญานะดูปัญญานะคะปัญญามาตั้งแต่ตรงไหน
อินทรีย์
มาตั้งแต่อิทธิบาทแล้วอิทธิบาทอิทธิบาทอะไรอ่ะวีมังสาวีมังสิทธิบาท
อ๋อ ครับ
มาตั้งแต่ตรงนี้ละ สังเกตนะว่าอิทธิบาทเนี่ยอิทธิแปลว่าความสำเร็จนะ
ครับ
อิทธิเนี่ยแปลว่าความสำเร็จปาฐะ บาทเบื้องต้นให้เกิดความสำเร็จอะไรเป็นบาทก็คือสภาพธรรมสี่อย่างเนี้ยมันเป็นบาท เข้าใจใช่ไหมคะบาทฐาน
ครับ
เป็นฐานเป็นที่ตั้งเป็นที่ตั้งแห่งความสำเร็จเข้าใจนะคะ
ครับ
อ่าสี่อย่างเนี้ยฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสาก็คือมีความพอใจ ความพอใจกับความอยากต่างกัน ความพอใจเกิดกับความอยาก ฉันทะเกิดกับโลภะได้ ความอยากคือโลภะนะ โลภะมูลจิตแปดอะมีฉันทะทุกดวงเลย
มีทุกดวงครับ
อ่ามีฉันทะทุกดวงเลยแล้วฉันทะเนี่ยแปลว่าความพอใจ
ครับ
แค่พอใจไม่ได้อยาก ไม่ได้ทะยาน ไม่เหมือนโลภะโลภะอยากเสร็จทะยานเลย อยากยังไงก็ต้องออกไปหาเอ่ออะไรเขาเรียกว่าใช้ทำให้กายวิญญัตวจีวิญญัตเคลื่อนไหว เขาเรียกว่าออกแล้วเนาะ
ครับ
เออทำให้กายวิญญัตวจีวิญญัตเคลื่อนไหว แต่ความพอใจนี่มันเหมือนพอใจไปหนุนให้ความอยากถ้ามันเกิดกับความอยากเนี่ย ความพอใจทำให้ความอยากมีพลังขึ้นมาอีกไง ต้องต้องแยกกันนะสภาวะนะแต่ถ้าเขามาเกิดกับบุญ ฉันทะมาเกิดกับมหากุศลใช่ไหม อ่าความพอใจเหมือนกันแต่พอใจไปหนุนอย่างอื่นทำให้วิริยะขยันเพิ่มก็ได้มีความพอใจที่จะทำเกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดรู้รูปรู้นามอย่างเงี้ยนะแต่เขาก็มีความพอใจ ช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ก็คือตัวปัญญา แต่ต้องมีจิตเห็นไหมฮะ จิตยังจิตยังเป็น บาทแห่งความสำเร็จเลย แสดงว่ามันมันไม่ใช่จิตธรรมดานะ
ครับ
จิตที่เป็นบาทให้ความสำเร็จเกิดขึ้นมาได้เนี่ย แล้วคำว่าความสำเร็จเนี่ยจะต้องสำเร็จให้ได้มรรคผลนิพพานเลยนะ สำเร็จถึงขั้นนั้นเลยนะ ว่านี่เป็นองค์แห่งการตรัสรู้ทั้งหมดเลย เรากำลังจะพูดถึงเรื่องมรรควิถีนะวันนี้นะ มรรควิถีก่อนที่จะมีวิถีจิตเกี่ยวกับเรื่องของการทำ มรรคจิตให้เกิดขึ้นมาเป็นรูปแบบอะนะ เราต้องรู้ที่ไปที่มาก่อน อยู่ๆเราก็แบบว่าอ่ะ เขียนดวงจิต พระนะทะมะปริอุนุโค มรรคจิตผลจิตอ่ะจบละ แค่นี้ก็ได้นะ ไม่ยากเลยใช่ไหม แต่ต้องมีที่ไปที่มาสิ อยู่ๆเราจะไปเรียนอย่างนั้นได้ไง เพราะพวกเราเป็นพวกที่มีเหตุมีผล <laughs> เน้นด้วยนะ พวกเราเป็นพวกที่มีเหตุมีผล ต้องหาเหตุก่อน ผลถึงจะเกิด <laughs> สังเกตปัญญาเนาะ เมื่อกี้ทิ้งความเป็นปัญญาไว้ ปัญญาเนี่ยมาตั้งแต่ตรงนี้นะ เห็นไหม บาทแห่งความสำเร็จแล้ว ปัญญาเป็นใหญ่ได้ ปัญญาตั้งมั่นไม่หวั่นไหวได้ คำว่าพละนะ มาถึงตรงนี้นะ ปัญญาเป็นองค์แห่งการตรัสรู้ได้ โพชฌงค์ค่ะ ปัญญาสุดท้ายเป็นองค์มรรคได้ นั้นถ้าเอาปัญญาสภาพธรรมเดียวนะ ปัญญาเขามาสุดท้ายที่ตรงนี้เนี่ย ค่อนข้างจะแบบคมเฉียบแล้วนะ ถ้าว่าโดยมีดที่ถูกลับอ่ะ อันเนี้ยเป็นดาบสุดท้าย <laughs> ดาบสุดท้าย ที่จะทำอะไรใครอ่ะ ก็คือประหารใช่ไหม ละทิฏฐิวิจิกิจฉาใช่ไหม กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ ต้องสะสมพวกนี้ก่อน แต่การที่จะมีพวกนี้ได้ ก็อย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าอะไรนะ เป็นบาทเบื้องต้น ให้ สิ่งที่เรียกว่าปัญญาเกิดขึ้นมาได้
ศีล
ศีล แล้วก็ สมาธิ ถูกไหม
ครับ
ศีลสมาธิเป็นบาทเบื้องต้นให้กันเลย นะ และสมาธิเนี่ยเกิดตั้งแต่ตอนไหน อ่า มาเข้ารูปแบบละ สมาธิเกิดตั้งแต่ตอนไหนเข้ารูปแบบ ตอนนี้เนี่ย สติปัฏฐานสี่ สติเป็นประธานในการกล่าว ปัฏฐานที่ตั้ง ฐานที่ตั้ง
ของ
กายเวทนาจิตธรรมเป็นที่ตั้ง ที่ตั้งของสติ กายเวทนาจิตธรรม เป็นฐาน เป็นที่ตั้งของสติ เข้าใจนะคะ เพราะฉะนั้นกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยว่าโดยรวมก็คือ รูปนามขันธ์ห้า แบบไหน กายก็คือรูปยี่สิบแปดว่าโดยรวมนะ
ครับ
เวทนาสามหรือเวทนาห้า
ครับ
เวทนาสามก็คือสุขทุกข์อุเบกขา
ครับ
เวทนาห้าเป็นไปด้วยอำนาจของความรู้สึกอ่ะ ก็คือเป็น
ครับโสมนัส
เป็นโสมนัสใช่ไหม
ครับ
โทมนัส
ครับ
สุขกาย
สุขกายสุข
ทุกข์กายไม่สุขไม่ทุกข์นั้นเรียกว่าเฉยๆใช่ไหม
ใช่ครับ ครับครับ
ก็คืออย่างนี้ค่ะนะ เดี๋ยวขอเขียนแป๊บนึง เอ่อ สุขทุกข์อุเบกขาเนาะ
ครับ
เฉยๆ
โสมนัสโทมนัส
ทีนี้ สุขเนี่ยมันเป็นสุขใจกับสุขกายถูกไหม
ครับทุกกายทุกใจ
ทุกข์ใจกับทุกข์
ทุกกาย
กาย
ครับ
แต่อุเบกขาเนี่ยมันเป็นทาง
ใจ
ทางใจ
ใจครับ
ถ้าเราสังเกตนะเวทนาที่เป็นอุเบกขาเนี่ย ไม่ใช่อยู่ที่กาย กายมีแต่สุขกับทุกข์ที่เป็นเวทนา ถ้าเราดูตามรูปแบบนะ ทีนี้ถ้าหากว่าคราวใด ถ้าไม่มีสิ่งนี้ ถ้าไม่มี มันกลายเป็นสิ่งนี้ เข้าใจนะคะถ้าขณะนั้นใจก็ไม่เป็นสุขกายก็ไม่เป็นสุขใจก็ไม่ทุกข์กายก็ไม่ทุกข์ตอนนั้นเป็นอุเบกขา
ครับ
ซึ่งตัวเนี้ยจะเห็นเห็นยาก จะเห็นยากเพราะโดยมากจะ มีอย่างนี้หรือไม่ก็มีอย่างนี้ ไม่โดยมากก็สุขทุกข์สุขทุกข์ที่เห็นชัดตัวนี้ไม่ค่อยเห็น แต่ว่าถ้าบุคคลผู้มีสติสัมปชัญญะมากๆสัมปชัญญะเป็นสภาพที่รู้สึกตัวเมื่อรู้สึกตัวบ่อยๆมากๆเข้าเนี่ยจะเห็นสภาพธรรมนี้ได้ ว่าขณะนั้นไม่มีสุขไม่มีทุกข์นั้นก็คืออุเบกขาเลย อันนี้ก็เป็นฐาน เป็นฐานที่ตั้งให้กับสติเข้าไประลึกรู้ เข้าใจนะคะ สติต้องไประลึกรู้ในสิ่งเหล่านี้นะ
ครับ
เพราะสิ่งเหล่านี้ก็คือเวทนา นุปัสสนาสติปัฏฐาน เป็นฐาน ให้กับสติเข้าไประลึกรู้ เพราะสติแปลว่าระลึกรู้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าจิตล่ะจิตก็คือ ว่าโดยรวมอะนะคะ
แปดสิบเก้า
จิตทั้งหมดเลยนี่ว่าโดยรวม
ครับ
ทีนี้ในส่วนของที่ท่านแสดงเอาไว้ ท่านบอกว่าจิตนี่มันเหมือนมีสองแบบแล้วที่เรารู้กันนะ จิตเนี่ยเป็นสภาพที่รู้ อารมณ์อันนี้อย่างหนึ่ง แล้วก็จิตที่มีพวกโลภะโทสะโมหะใช่ไหม เข้าด้วยโลโทโม เนี่ยนี่เอาแบบหลักๆอย่างนี้ก่อนนะจะเห็นภาพชัด จิตที่รู้อารมณ์เนี่ย สภาพที่รู้อารมณ์เนี่ย รู้ได้ยากมากนะเพราะว่าทุกครั้งที่จิตเกิดมันจะต้องมีเจตสิกไง ถูกไหม และสิ่งที่ชัดที่สุดในการเกิดครั้งนั้นก็คือตัวเจตสิกที่เห็นภาพชัดเลย อย่างในขณะที่จิตมีความโลภใช่ไหม จิตมีความโลภโลภะนี่ชัดมากเลยนะ แทบไม่เห็นสภาพที่รู้อารมณ์เลยนะ ไม่เห็นเลย ถ้าพูดถึงคนที่ฝึกยิ่งฝึกใหม่ๆนี่ แม้แต่ความโลภยังไม่ไม่เห็นเลย แค่ความรู้สึกอยากขึ้นมาหน่อยนึงถ้าไม่ฝึกจริงๆเนี่ยหลง หลงไปกับความอยาก แต่ถ้าหากฝึกให้ทันเห็นความอยาก เห็นความอยากมากๆเข้ามากเข้าความหลงก็เห็น เมื่อความหลงก็เห็นเนี่ยเมื่อ ความอยากเกิดขึ้นมาตีคู่มากับความหลงเพราะว่ายังไงยังไงเสียเนี่ยความหลงก็ต้องต้องเข้ากับความอยากอยู่แล้ว
อือฮึ มีครับ ใช่ครับ
เมื่อ สติระลึกรู้ใน ในสิ่งนี้ทัน มันจะเห็นสิ่งนี้ด้วย เห็นสองอย่างนี้ต่างกันละ ต่างความรู้สึกกันละ เพราะว่าลักษณะเขาต่างกัน ลักษณะอยาก ลักษณะหลง ถ้าสติระลึกรู้ทันเนี่ย แล้วปัญญาเกิดมารู้พวกนี้เมื่อไหร่นะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆเอง อย่างเงี้ย แล้วถ้าหากว่าบุคคลผู้มีสติที่แบบหูที่ปัญญาที่กว้างอะ ที่สะสมมามากมายมหาศาลอะ จะมาเห็นตัวรู้อารมณ์ด้วย มันเห็นยาก ดังนั้นวิธีการที่ท่านบอกว่าการดูจิต จิตโลภก็ระลึกรู้ จิตโกรธก็ระลึกรู้ จิตหลงก็ระลึกรู้ อย่างเงี้ย จริงๆแล้วต้องรู้จริงๆก็คือรู้ตัวรู้อารมณ์ สภาพธรรมใดที่ชัดเจนในขณะนั้น สภาพธรรมนั้นก็คือเป็นฐานของสติ เข้าใจไหมคะ คุณปุ่นทันไหม ทำความสัปปายะให้เกิดขึ้นมา ได้ไหมคะ ในขณะที่ฟังอยู่เนี่ย อย่างยกตัวอย่างคุณปุ่นนะ ฟังอยู่แต่กุกุจจะเกิด กุกุจจะจะมีกำลังมากกว่า เพราะว่าอยากรู้นะ ใจศรัทธาก็มีศรัทธาจะฟัง แต่ว่ามีอารมณ์บางสิ่งบางอย่าง <laughs> มาขวางกั้น ทำให้ <laughs> เรียกว่าสมาธิที่เป็นสมาธิที่ดีอ่ะ มันไม่ค่อยเกิด แต่สมาธิที่เป็นมิจฉาสมาธิที่เกิดพร้อมกันกับความฟุ้งซ่านนะ เพราะว่ามีสิ่งที่เรียกว่าแสงอ่ะ เป็นอารมณ์ พวกนั้นอ่ะ ที่มันเห็นทางตามันเป็นอารมณ์ใช่ไหม ถ้าเราไม่มีสติมากพอเนี่ย ความรู้สึกบางอย่างที่มันต่อเนื่องมา ก็คือโทมนัสเวทนา มันจะเกิดขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้องแก้ไข เราต้องแก้ที่เหตุก่อน เรารู้ว่าสิ่งนี้มันเป็นเหตุให้สมาธิเกิดยาก อย่างเงี้ยนะ เราต้องแก้ที่เหตุก่อน เพราะว่าต้นเหตุของการที่จะทำให้สัมมาสมาธิเกิดขึ้นได้เนี่ยมันมีอยู่